โลกสองด้านคนมองสองขั้ววันหยุดไทยเยอะสยับกระตุ้นหรือดับกันแน่ ช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลมีการประกาศให้มีวันหยุดต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นวันหยุดยาวประชาชนจะได้เดินทางท่องเที่ยวกลับบ้านเกิดการจับจ่ายใช้สอย ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่จริงๆแล้วจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่สงกรานต์คาดเงินสะพัด เจ็ดจุดแปดเก้า หมื่นล้านบาท เพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายภายในประเทศ รวมถึงให้มีการท่องเที่ยวประเทศไทยประกาศให้มีวันหยุดราชการมากที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยเดือนเมษายนหยุดยาว สอง ช่วงคือ หกถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเพิ่มวันหยุดยาวไม่ได้มีแค่เฉพาะที่ไทย มีอีกหลายประเทศทำเช่นกัน อาทิ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย อิตาลี ในอังกฤษทำการศึกษาพบว่าหยุดหนึ่งวันช่วยร้านค้ามีกำไรเพิ่มถึง สองร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี ประเมินวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท จากปัจจัยนักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมาท่องเที่ยว ส่วนนักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด สำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับบ้านอาจจะไม่เพิ่มขึ้นจากรายจ่ายปกติ แต่อาจเพิ่มขึ้นในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยว หรือกลุ่มคนที่กลับบ้านและไปเที่ยวพื้นที่ในจังหวัดใกล้เคียง โดยค่าใช้จ่ายเดินทางเฉลี่ยต่อคนต่อวันเพิ่มขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการซื้ออาหารและสินค้าระหว่างการเดินทางและอยู่ที่บ้าน คาดว่าเม็ดเงินสะพัดช่วงสงกรานต์ของคนไทยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ส่วนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคาดว่าจะมีการใช้จ่ายช่วงสงกรานต์อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาท เมื่อรวมกับคนไทยจะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีเงินสะพัดเพียงแค่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาท แต่ถ้ารวมการใช้จ่ายตั้งแต่ช่วงวันที่ หก เมษายนไปจนถึงวันเดินทางกลับมาทำงานหลังสงกรานต์ คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินเพิ่มขึ้นถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท เมื่อรวมสองช่วงวันหยุดติดกันจะมีเงินสะพัดถึง หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถึง เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาท หยุดยาวกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหม เทศกาลหยุดยาวมันอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่มากเท่าที่ควร เพราะพ่อค้าแม่ค้าต่างบอกว่าขายของไม่ค่อยได้ น้ำมันแพงข้าวของขึ้นราคา คนไม่มีเงินใช้จ่าย ค่าครองชีพสูง อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น รายได้น้อยลง แต่รายจ่ายสูงขึ้น วันหยุดยาวนั้นไม่ได้แปลว่าคนไทยจะรวยขึ้น เศรษฐกิจที่ดีขึ้น เม็ดเงินอาจจะไม่ได้สะพัดเท่าไหร่ อาจจะแย่ลงไปด้วยซ้ำ บริษัทเอกชนอาจจะเจ๊งได้ เพราะงานไม่เดิน วันหยุดเยอะเหลือเกิน แรงงานอาจจะขาดเงินในกระเป๋าเพราะไม่ได้ทำงาน บริษัทเอกชนยังต้องมาแบกรับภาระเพิ่มขึ้น ไม่มีรายจ่ายเข้าบริษัทเลยในช่วงวันหยุดยาว แต่เงินเดือนพนักงานก็ต้องจ่ายเต็มจำนวน แถมงานที่ได้ลดลงและหยุดชะงักหลายวัน โดยเฉพาะฝ่ายการตลาดและฝ่ายขายของบริษัทที่ไม่สามารถทำยอดขายได้ตามเป้า
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด